สองล้อและหัวใจของเด็กๆกำลังมุ่งไปยังสนาม เพราะวันนี้นักเรียนศรีสังวาลย์ทุกคนมีนัดกับนิทานสนามหญ้าที่รวมกลุ่มพี่ๆมาแต่งนิทานคุณธรรมแล้วนำมาเล่าเอามาเล่นกันหน้าเสาธง ถึงเช้านี้แดดจะร้อนสักหน่อย แต่หลายคนก็ยังยิ้มสู้ พร้อมจะสร้างความสุข เสริมความดี และส่งกำลังใจให้กัน
รีบมารีบมาเอาไป
อย่าท้อนะ เราต้องทำให้น้องๆเห็นว่าเรายังมี จิตที่จะทำให้น้องๆมีความสุขได้อยู่
กว่า ห้าสิบ ปีมาแล้วที่มูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จย่าได้มอบความหวังแก่เด็กๆผู้พิการแขนขาด้วยงานฟื้นฟูรักษาโดยมีพี่ๆนักกายภาพบำบัดมาช่วยดูแลฝึกฝนกล้ามเนื้อและให้คำแนะนำดีๆอย่างสม่ำเสมอ นอกจากงานฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายแล้ว การบ่มเพาะความคิดปลูกสติปัญญาก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนศรีสังวาลย์จึงเกิดขึ้นเพื่อสร้างเด็กๆที่พร้อมก้าวเดิน
เป็นหน้าที่ของโรงเรียนศรีสังวาลย์นะคะที่จะสร้างความมั่นใจให้เขาแล้วก็ทำยังไงเด็กถึงจะออกไปสู่สังคมอย่างเข้มแข็ง
จึงเกิดการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับผู้เรียน เรียนรู้ทั้งวิชาการและทักษะวิชาชีพ อย่างวันนี้น้องๆชั้นป หนึ่ง ได้มาลองปิ้งขนมปัง เรียนรู้แล้วก็ช่วยกันทำ สุกบ้างไม่บ้าง แต่ก็เป็นความสุขเล็กๆที่เด็กๆสร้างได้เอง จากมือเล็กๆที่ช่วยเหลือตนเองได้ ก็ยื่นมือออกไปเพื่อช่วยเหลือสังคม ตัวอย่างดีมีอยู่ใกล้ๆ นี่คือครูดาราน้อย ศิษย์เก่าที่วันนี้กลับมาในฐานะครูผู้สร้างคน ยืนหยัดถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ชีวิตอันมีค่าให้กับเด็กๆรุ่นน้อง
ภูมิใจกับเด็กๆที่ตั้งใจแล้วก็อยากจะเอาเราเป็นแบบอย่างแล้วเขาก็กำลังทำตามฝันของเขา
ลูกศิษย์ของเราเติบโตมาแล้วเป็นคนดีลูกศิษย์ของเราเติบโตมาแล้วสามารถจะทำประโยชน์ให้กับสังคม ครูว่าครูก็ภูมิใจแล้วอะ
เป็นความภูมิใจร่วมกันของทุกคน เป็นภาพแห่งความชื่นใจที่รอวันแผ่ขยายไปสู่สังคมใหญ่ เพียงเราทุกคนพร้อมให้โอกาสพวกเขา อยู่ร่วมและดูแลเหมือนคนในครอบครัว เหมือนชีวิตที่ดำเนินไปทุกวันในรั้วศรีสังวาลย์